สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวนี้ผมพาไปดูรถของผมกันนะครับ รถคันนี้ก็เสร็จ สมบูรณ์แล้วนะครับ รถคันนี้ได้มาช่วง ปีที่แล้วนะครับ ช่วงปลายปี นะครับ ก็ รับจากพี่คนหนึ่งมาที่เขาปั้นใกล้จะเสร็จแล้ว เหลือแค่ใส่พวก ชุดสีอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็ซื้อชุดสีซื้อ ใส่ไฟหน้าไฟเลี้ยวอะไรต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว เดี๋ยว พาไปดูว่ามี ของแต่ง อะไรบ้างนะครับ แต่ มีบางอย่างไม่ใช่บางอย่างนะ ก็หลายอย่างนะที่ผมไม่แน่ใจว่ามัน เป็นของแต่ง สำนักไหนหรือว่ายี่ห้ออะไรนะครับ ก็เดี๋ยว อันไหนที่ผม ไม่รู้ชื่อ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้คือไม่รู้จริงๆ คือเราไม่ได้ปั้นมาตั้งแต่แรกนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า มีอะไรบ้าง อะไรที่ผมรู้ก็จะบอกนะ อันไหนที่ผมไม่แน่ใจก็จะบอกว่าไม่แน่ใจนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ชุดข้างบนก่อน อันนี้จะเป็นประกับเดิมนะครับ แต่ไม่ใช่ของแท้นะ ซื้อมา 200 กว่าบาท ใช้งานได้นะครับ มือเบรกเป็นของโซนิกนะครับผม แล้วก็ฝั่งนี้ประกับ อันนี้ประกับผมไม่แน่ใจนะ เป็นของอะไรนะครับ ปั๊มนี่น่าก็น่าจะเป็น ปั๊ม ไม่ใช่ปั๊มเดิมก็น่าจะเป็นปั๊ม110นะครับ เรือนไมล์ก็เป็นของเดิม นะครับ ใช้งานได้ปกติ ความร้อนน้ำมันนะครับ ส่วนข้างในนี้อันนี้ผมเปลี่ยนใหม่ เพราะว่า ตัวที่ติดมากับรถตอนแรกเนี่ยไอ้เข็มตัวนี้มันหักไปนะครับ ก็เลยไปซื้อตัวเรือนไมล์ข้างในมาใหม่นะครับ ก็ให้มันอยู่ในสภาพที่ ของเดิมมากที่สุดนะครับ โอเค ก็ ชุดสีอันนี้เป็นชุดสีไม่ใช่ของแท้นะครับ สิ่งที่เห็นชัดเจนเลยคือตรงนี้นะครับ สติกเกอร์ ไม่ตรง นะฮะ แล้วก็ข้างหลังตรงนี้ ตัวนี้มันก็จะไม่เรียบเนียนเหมือนของแท้นะครับ ถ้าดูดีก็จะคือมองออกถ้าเกิดมองใกล้ๆก็จะรู้ว่าไม่ใช่ของแท้นะครับ ก็ไม่ได้ส่วนตัวก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ใช้งานได้ปกติ อันนี้ระบบไฟ ใช้งานได้ปกตินะครับ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนใหม่ไปตะกี้ ไฟเลี้ยว ใช้ได้ ซ้ายขวาใช้ได้นะครับ ไฟหน้าใช้ได้นะครับ มาที่ล้อนี้เป็นของ DID นะครับ ขอบ 17 นะฮะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ไม่ได้ใส่ สายไม้นะครับ ใส่เป็นบูทไว้ คือผมชอบให้มันเป็นโล่งๆแบบนี้นะ ก็ดู สะอาดดี หม้อน้ำเป็นหม้อน้ำมีเนียมนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเจ้าของเดิม ทำอะไรไปบ้างนะครับ แต่น่าจะมีการเปลี่ยนไซส์ ของลูกสูบ นะครับ ในส่วนของเครื่องนี้ผมขออนุญาตไม่บอกรายละเอียดแล้วกัน เพราะว่าไม่แน่ใจว่าเขาทำอะไรบ้าง แต่ว่าอนาคตโครงการผม อนาคตเนี่ยผมมีแผนว่าจะ ทำเครื่องใหม่นะ ก็ ตอนนี้เหมือน เครื่องมันจะมีเสียงดังนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ balancer ก็จะดัง นิดนึง ก็ แดชมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ balancer ชอบดังถ้าเกิดใช้ไปนานๆนะครับ ถ้า เปลี่ยนก็น่าจะ ถ้าทำก็ได้ทำชุดใหญ่เลย จะได้จบไปเลยนะครับ อันนี้เป็นเกียร์โยงนะครับ เกียร์โยงไม่แน่ใจว่าเป็นของค่ายไหนนะ โช้คหลังนี่ผมไม่แน่ใจว่าความสูงเท่าไหร่ ส่วนยี่ห้อเดี๋ยวให้ดูนะ ยี่ห้อผมไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออะไรนะ ครับ เอาหลังเป็นมีเนียมนะครับ โซ่อันนี้ก็จะเป็น ของ โอซากินะครับ 420 สเตอร์หน้า 15 หลัง 34 นะครับ ตัวคาบูเป็นคาบูเดิมนะครับ โอเค อย่างที่ผมแจ้งไปก็คือไฟท้าย ไฟเลี้ยวอะไรพวกนี้ก็คือซื้อมาใส่เพิ่มนะครับ แต่ว่าเป็น ไม่ใช่ของแท้นะครับ ทีนี้ทะเบียนหลัง นะครับ มาดูฝั่งนี้ ปลายเป็นปลายของ LS นะครับ ก็ ตอนนี้ก็จะทะลวงแล้วก็ใส่ ตะแกรงแล้วก็ยัดแป๊บประมาณ 4 นิ้วนะครับ ท่อเป็นท่อเดิม ผ่าโล่งนะครับ ปั๊มหลังทำสีใหม่ ไม่แน่ใจว่าของเดิมหรือเปล่านะ อันนี้เป็น งานสร้างเจ้าของเดิมก็ทำไว้สายถักทั่วไปนะครับ ปั๊มหลังเป็นปั๊ม กระทุ้งนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยถ้าผมเดาไม่ผิดนะมันน่าจะเป็นพักเท้าหลังเดิมแล้วก็เจ้าของเขามา ตัดให้มันเป็นทรงนี้นะครับเพื่อจะยึดกับขาท่อ ไอ้ตรงนี้มันไม่ใช่น็อตของมันนะอันนี้มันน่าจะเป็นของเวฟ ผมซื้อมาแล้วก็มาใส่ เพราะมันดูแล้วมันสวยดีก็เลย ซื้อมาใส่ มาที่ปั๊มหน้านี่จะเป็นของเดิมทำสีใหม่ นะครับจานเป็นจานเดิม นะครับ คร่าวๆก็น่าจะ ประมาณนี้นะครับไม่ได้มี ของแต่งหรือว่า ของซิ่งอะไรมากเราก็ เน้น ใช้งานนะครับ แต่คงไม่ได้ขี่บ่อยมากนักนะครับ เพราะว่ารถมันค่อนข้างที่จะเก่าแล้วก็ สภาพนี้เนี่ยผมว่าไปไหนนี่คงจะ น่าจะโดน จับได้ง่ายๆนะครับ นี่เบาะเป็นเบาะเดิมนะครับ เบาะอันนี้เป็นของ เดี๋ยวก่อนนะผมดูก่อนนะ เป็นของเสกลพบุรี นะครับ อันนี้เป็น ถังน้ำมันก็จะเลี่ยมนิดนึง ทำสีใหม่ นะครับ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนตะกี้เลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอกสารพรบนี้เป็นสำรอง ตัวนี้เป็นของเดิมนะครับดูจากสี อาจจะเก่าๆนิดนึงนี่ผมขัดไปนะแต่มันได้แค่นี้น้ำมัน2ทีนี้จะหมดละใกล้ละ เหลือนิดนึง นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้ก็ ทำสีใหม่ ลืมบอกไปโช้คแกนโช้คหน้าเป็น สีทองนะครับก็ไปได้สีใหม่ นะครับ ตัวนี้เป็นสีไทเท เป็นสีไทเทเหมือนกันนะครับ อนาคตผมจะเปลี่ยนนะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น ตัวโครเมียมเดิมๆมากกว่ามันจะได้เข้ากับพวก ชุดน็อต ปั๊มหน้าในพวกนี้นะครับลืมบอกไปตัวล้อเนี่ย ล้อนี่ก็จะเป็นล้อที่เขาไปได้สีมาใหม่นะครับจริงมันเป็น ล้อที่ ปีเก่าแล้วแต่ว่า เอาไปทำสีมาใหม่นะครับ อันนี้เป็นไฟหน้า ไม่ใช่ของแท้นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ งั้นขับใช้งานครับ ก็แอบซิ่งนิดนึง นะครับก็คร่าวๆประมาณนี้ ก็คร่าวๆประมาณนั้นนะครับ ในอนาคตก็น่าจะมีคลิปที่ ผมได้ ขี่ไปใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไง นะครับก็จริงๆไม่ได้กะเอามา ขี่เยอะอะไรนะครับคือเรา ด้วยความที่เราตอนเป็นวัยรุ่นเราก็อยาก จะมีไม่ได้ครอบครองนะ คือตอนที่เป็นวัยรุ่นเรา ไม่ได้มีขี่เหมือนเพื่อนนะครับก็ พอโตมาก็พอมีกำลังที่จะซื้อมาก็ อยากจะมีไว้ในครอบครองนะครับก็ตอนนี้ก็ได้มาสนใจแล้วก็ เน้นจอดส่วนใหญ่นะครับคงไม่ค่อยได้ใช้งาน อะไรมากมายนะครับก็ ประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีคลิปที่เอาไปขี่ออกถนนอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวจะถ่ายลงให้เพื่อนได้ดูกันนะครับแต่ว่ามันขับสนุกนะครับ เสียงก็2ทีนะครับมันจะเป็นเอกลักษณ์นะครับ ถ้าอนาคตทำเครื่องใหม่ก็ น่าจะดีกว่านี้เพราะว่าตอนนี้เครื่องมันก็จะดังนิดนึง balancer ดังนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าขับใช้งานปกติก็ไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับ แต่คงไม่ได้เอาไปแข่งหรือเอาไป วัด GPS บิดหมดปลอกอะไรวันนั้นนะครับอายุเราก็ ไวขนาดนี้แล้วไม่เลยจุดที่จะซิ่งมาแล้วนะครับขอขี่แค่ สัมผัส feel ของรถ เก่าๆ ที่เราอยากจะมีตอนสมัยวัยรุ่นนั่นก็พอนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์นะครับจะได้ ปรับปรุงในการทำคลิปต่อๆไปนะครับให้ทุกคนได้ชมกันก็ยังไงก็อย่าลืม ติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ